สวัสดีครับ พบกับ น้านาย ชาแนลเหมือนเดิมนะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับ บนพระธาตุดอยกู่แก้วจอมคำนะครับ ซึ่งก็ ปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่ท่านพระอาจารย์คาเซดาไฮ เจ้าอ่ารองเจ้าวาดวัดนาห้อง ตำบลแม่ศึกอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านได้ ให้มี กฐิน ที่ พระธาตุดอยกู่ ปีนี้เป็นปีแรกนะครับผม และก็มี ทั้งกรรมการหมู่บ้านและก็ พี่น้องชุมชนนาห้องหนองแหย่งทุกหลังคาเรือนได้ ร่วมแรงร่วมใจกัน ร่วมกับพระอาจารย์คาเซดาไฮ ในครั้งนี้ ให้มีงานกฐินบนพระธาตุดอยกู่แก้วจอมคำนะครับผม ก็ขอเชิญศรัทธาญาติโยมทุกๆท่าน ที่อยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับ ได้มาร่วมบุญกันในวันนี้นะครับ นี่คือกองกฐินนะครับกองกฐินทุกๆกองหลายมีมีเจ้าภาพหมดแล้วนะครับ อ่า สาเหตุที่จะต้องจัด งานกฐินในปีนี้นะครับพระอาจารย์ท่านก็บอกว่า จะได้เอานำปัจจัยมาใช้หนี้สงฆ์ด้วย แล้วก็สร้างศาลาการเปรียญหลังนี้ด้วยนะครับผม นี่ครับ ศาลาหลังนี้ก็ยังไม่เสร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับผมแต่ไงก็ขอบอกบุญณตรงนี้เลยนะครับว่า ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยนะครับคนละห้าบาทสิบบาทก็ได้นะครับร่วม สร้าง ศาลาการเปรียญหลังนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะ พาขึ้นไปดู พระธาตุนะครับ ดูทะเลหมอกรอบๆพระธาตุด้วยนะครับผม ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวเข้าหน้าหนาวนะครับผม หมอก หมอกเยอะมากนะครับบนพระธาตุดอยกู่ซึ่ง สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับ จะเป็นม่อนดอยที่สูงที่สุด ใน ชุมชนหมู่บ้านนาห้องหนองแหย่งนะครับผม ซึ่งก็อากาศก็จะดีตลอดปีนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ ขอเชิญชวนศรัทธาญาติโยม ขึ้นมา สักการะนี่ครับ พระอาจารย์คาเตดาไฮ ที่ท่านเป็นผู้ริเริ่ม ทำกฐินในปีนี้นะครับผม นี่ครับเดี๋ยว รอบๆพระธาตุนะครับก็ก็จะมีทะเลหมอกอย่างที่ผมเคยถ่ายทำไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับผม คือมัน ขึ้นมามันรู้สึก เย็นสบายนะครับมันหายใจทั่ว ปอด นะครับผม ก็พระธาตุดอยกู่แห่งนี้ก็สวยงามครับผม สวยงามมากนะครับ บางทีผมก็ ขึ้นมาสวดมนต์บ้างตอนเย็นนะครับ นี่เดี๋ยวพาชมนะครับ เดี๋ยวพาชม เนื่องจากว่าเมื่อคืนฝนตกนะครับผม ช่วง ปลายฝนต้นหนาวเนาะก็ธรรมดานะครับ นี่ ทะเลสวยงาม สวยงามจริงๆนะครับ ก็อย่างที่บอกนั่นแหละครับว่า ท่านใดที่ชอบบรรยากาศ อากาศธรรมชาติธรรมชาติเนาะ ก็นี่เลยครับ บนพระธาตุดอยกู่แก้วจอมคำตำบลแม่ศึกอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะครับ รอบๆพระธาตุนะครับ สวยงามนะครับ รอบๆพระธาตุนี่ก็หมอกนะครับหมอกเต็มเลยนะครับผมเย็นสบาย เนี่ย ตะวันยอแสงส่องแสงลงมาก็ยังเห็นหมอกอยู่นะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวสายๆนี่ก็จะมี พี่น้องเอาลงทานมาร่วมทำบุญนะครับแล้วก็จะมีพิธีของสงฆ์ด้วยนะครับผม น่าจะถวายกฐินประมาณช่วงบ่ายนะครับ ก็ขอ ร่วมอนุโมทนาบุญ กับทุกๆท่านทุกๆคน มาณที่นี้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับที่รับชม ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้กับ น้านาย ชาแนลด้วยนะครับผม สาธุอนุโมทามิ สวัสดีครับ